ครับผมก็ขอสวัสดีในวันที่ 27 ธันวาคม 2563 นะครับผมก็ขอ สวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงและก็ขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีน้องๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีงานทำให้ดูครับผมให้คุณพี่เลือกคุณลุงนะว่า เสียบไม้แล้วไม่ค่อยจะติดครับผมแล้วก็ ผมจะพูดเรื่องการเสียบชวนชมแบบนั่งแท่นแล้วก็ เสียบให้ดูด้วยครับผมว่า จะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็มีดอกกระชมให้ดูด้วยแล้วก็พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ด้วยแล้วก็มีไม้มาจำหน่ายด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมจะเสียเวลาเนาะไปเลยครับผม ครับผมก่อนจะมาทำงานกันครับผม ตัวนี้เป็นชวนชมต้นที่ผมเตรียมไว้จะเสียบ แบบตั้งแท่น ให้ได้ดูกันนะครับว่าเราจะเสียบอย่างไรแบบง่ายๆทำให้เขาติดกันครับผม อันนี้เป็นต้นที่เสียบติดแล้วประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนจะมาดูกันว่าเราจะเสียบอย่างไรให้ชวนชมเราติดแบบง่ายๆ ดูชวนชมกันก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นสุริยันจันทราอันนี้เป็นไม้เก่าๆที่ผมเอาทิ้งไว้ พอดีตังหมดก็เลยเก็บมาทำใหม่ อันนี้ตัดกิ่งแล้ว ทั้งหมดจะมีทั้งหมด10กิ่งเลย10กิ่งเลยครับผมนี่แต่ว่าโดนหนอนแค่กินไปหมดเลย ไม่ดูแล้วช่วงนั้น อันนี้คือมีดอกก็เห็นแค่2กิ่งอันนี้ไม้2กิ่งดอกก็จะเยอะขนาดนี้ครับผม หากเขาแตกออกมา ทั้ง10กิ่งเนาะดอกก็จะเต็มต้น ตอนนี้ก็เหมือนกันครับผมนี่ ตอนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่ อันนี้ ไม้เสียบแล้วตัดใหม่ อันนี้คือการตัดแล้วก็ได้มา4กิ่งเองแต่ก็ได้ดอกกิ่งเดียว เดี๋ยวเอาไว้แล้วผมจะตัดทิ้งใหม่ตัดตรงนี้ใหม่ตัดทำให้เขาแตกเป็นพุ่มใหม่ เราต้องลองรอตัดอีกทีครับผมไม้ถึงจะสวยได้ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่เสียบติดใหม่เองอันนี้คือ ที่ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วว่าไม้เราไม่ต้องกลัวเรื่องไม้เราจะได้สีเดิมๆซ้ำซากเพราะว่าไม้เราจะมีการพัฒนาไปเรื่อย หากเราเสียบไม่หยุด เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องการเสียบ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ต้นแม่อันนี้ต้นแม่ผมก็จะ มีทุกสายพันธุ์ที่เตรียมไว้เนาะต้นแม่อันนี้คือม่วงไต้หวันม่วงไต้หวันต้นแม่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือไม้ต้นแม่ อันนี้คือม่วงไต้หวันของต้นแม่ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือไม้ต้นแม่เราเอาไปเสียบเราต้องเอาถ้าเราต้องการ ม่วงไต้หวันจริงๆเราก็ต้องเอาต้นแม่อย่างนี้ไปเสียบ แต่ว่าเผื่อเราเอาอย่างที่เราเอาต้นนี้แล้วต้นแม่ไปเสียบ แล้วเราเสียบสมมติพลาดเนาะเราเสียบได้ตัวนี้ออกมาแล้วนี่เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบต่อแล้วไม้เราก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผมนั่นคือไม้กลายพันธุ์ ทำให้เรามีช่วงใหม่ๆออกเกิดขึ้นมาแบบเยอะแยะ ตัวนี้เห็นไหมสีนี่เห็นไหมนี่สีจะมีม่วงมี ส้มสีส้มสีขาวๆสี ก็สีสามสี่สีเลยเห็นไหมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับผมไม้จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ เหมือนกัน ตัวนี้ ถ้าดูก็ อาจบางครั้งว่าเอ้าทำไมคล้ายๆกับอักษิณม่วงดูอีกทีก็เหมือนกับไอ้ มณีเนตรจริงๆไม้เขาการเสียบไม้อันนี้คือไม้ลูกครึ่ง <laughs> เป็นไม้ลูกครึ่งครับผมเนี่ย อันนี้คือการทำการตัดแต่งทรงให้สวยที่ผมถ่ายต้นเมื่อวานเนาะ อันนี้เพิ่งครึ่งออกดอกก็เลยมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันต้นดอก เดี๋ยวแวบมาเลย อันนี้เป็นต้นแม่ที่แบบ พันปีแล้ว <laughs> เก่าแก่มากๆเห็นไหมดอกเขานี่ อันนี้แต่ก่อนก็มีแค่นี้เองสายพันธุ์ผม อันนี้เมื่อ20 ปีที่แล้วไม้ต้นนี้นี่เก่าแก่ไหมดูเองนี่ คือเดี๋ยวพาไปดูดอกเขาดอกเด็ดมาแล้วเด็ดมาแล้ว <laughs> พูดไม่ถูก ก็เด็ดมาแล้วครับผมเด็ดมาแล้วเนาะ โอ้โหถ่ายอย่างนี้เลยดู <laughs> รู้เรื่องไหมเนี่ยถ่ายแบบนี้นี่ อันนี้ดอกที่เด็ดมาเนี่ยเห็นไหมจะมีแค่เด็ดอย่างนี้นะดอกไม้แต่ก่อนก็ไม่มีไม่กี่สายพันธุ์นะแล้วก็มาพัฒนาเอาเองครับผมทำไปเรื่อยๆมีต้นสุริยะต้นหนึ่งอันนี้เป็นไม้ที่กระถางเต็มกระถาง7 นิ้วอันนี้คือสุริยะ รากข้างล่างก็เยอะเลยเต็มเลย อันนี้คือไม้ผมปล่อยทิ้งผมตัดแต่งไว้แล้วแต่ผมปล่อยทิ้งเองทำให้ไม้โทรมอย่างนี้อันนี้คือสุริยะ ดอกของสุริยะจะประมาณนี้ นี่คือดอกของสุริยะ หากท่านไหนอยากจะช่วยหรือรับไปเป็นค่าเทอมร้านก็โอเคนะครับผมนอกที่350ราคาส่ง <laughs> 350จะแพงไหมราคาส่ง ไม้ทำฟอร์มแล้วแต่ว่า ไม้แค่ไม่มีการบำรุงเฉยเอาไปใส่ปุ๋ยไม่เกินครึ่งเดือนครึ่งปี ประมาณ2 เดือนก็สวยแล้วพูดจริงๆ2 เดือนไม้ก็สวยแล้วครับผม คือวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ที่อยู่ทาง จังหวัดตรังมากๆผมเนาะคุณพี่ชายที่อยู่ไปจังหวัดตรังครับผมแล้วก็คุณพี่ที่อยู่นนทบุรีด้วยแล้วก็คุณพี่ที่อยู่เชียงใหม่มากๆด้วยนะครับผม จะส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณ น้องเนาะคุณน้องและพี่อยู่ทางกรุงเทพมหานครด้วยคุณป้าด้วยนะครับผมนะครับผมที่กรุงเทพมหานครด้วย เดี๋ยวมาดู ลืมให้ดูตัวนี้อันนี้คือไม้ที่เสียบอันนี้คือเสียบอันนี้คือเราใช้ที่กิ่งแก่เกินไปไหมกิ่งแก่เกินไปมาเสียบอันนี้เสียบแบบตอเรียกเอาไว้ ไม้จะไม่แตกกิ่งให้อันนี้คือไม้ที่เห็นไหมกิ่งแก่เกินไป แล้วผมก็ใช้ยาวด้วย ที่ใช้ยาวเพราะว่าไม่มีตากิ่งนั่นเองผมก็เลยใช้ยาว ก็ดอกก็โอเคนะก็ดูได้นะ <laughs> ดูได้เนาะเพราะเรามองเห็น <laughs> เราดูได้เรามองเห็น ก็ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนต้นนี้ที่ผมถ่ายที่ผมทำวันนั้นเนาะอันนี้ ดอกเห็นไหมอันนี้คือต้นดอกเดิมเขาที่ผมเสียบแล้ว อันนี้คือมาเปลี่ยนกิ่งแบบ อันนี้เริ่มจะเห็นไหมมียอดอ่อนๆแตกมาแล้วครับผมนี่ คือวิธีการเปลี่ยนกิ่ง เราก็ที่ผมขายให้นอดหลายท่านได้ไปแต่ละสีเราก็ไปตัดสับกันเลยสับกิ่งกันเลยครับผมสับกิ่งกัน ให้เป็นสีมี5กิ่งก็ใช้5สีไปเลย อันนี้คือแบบสับ อันนี้ก็ที่ทำไว้ได้2วัน อันนี้ก็ ยังไม่ติดแต่ตรงนี้ติดแล้วแกะได้แล้ว แล้วก็ มีพี่พนามาขาย <laughs> เดี๋ยวขายของกับแป๊บยังไม่ได้อาบน้ำผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวอาบน้ำค่อยคุยกัน อันนี้เพชรนาต้นอ้วนๆครับผมนี่เพชรนาอันนี้เกิดจากไม้ที่เกิดจากต้นแม่ครับผม ไม้ถ้าเกิดจากต้นแม่ผมก็จะบอกว่าเกิดจากต้นแม่ เกิดจากต้นลูกก็จะบอกว่าเกิดจากต้นลูก อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาใบยาวๆมันๆอย่างนี้ แล้วก็มีเกสร ที่แลบออกมาเนาะ ที่ปลายเกสรจะแลบออกมานั่นแหละคือเพชรบรรณา อันนี้คือ มันอ้วนอย่างนี้ครับผมมันอ้วนอย่างนี้เนาะ อันนี้คือไม้ที่จะเกิดจากต้นแม่ อันนี้ไม้สี่ต้นนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเป็นราคาเต็มเลยนะ ราคาเต็มเลย ที่1,100 บาทครับผม สี่ต้นนี้อ้วนๆหาขั้นไหน สนใจเพชรบรรณาอยากเอาไปเลี้ยงเนาะเพชรบรรณาจะเลี้ยงง่ายเนาะสำหรับท่านไอ้คุณผู้ชายอาจจะชอบเพชรบรรณาเพราะว่าเพชรบรรณาจะเป็นไม้อมตะ อยู่คงสวย ยิ่งนานวันยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ยิ่งสวยเพชรบรรณาจะไม่มีวันลดความสวย อายุมากยิ่งสวยมากครับผมเพชรบรรณา จะคุยเรื่องขายแล้วเนาะแล้วมาคุย มาเสียบไม้กัน เดี๋ยวต้นยกทิ้งก่อนเอาก่อน เอาไปก่อนต้นนี้ อันนี้คือเสียบให้ดู อันนี้คือการเสียบไม้เนาะมาคุยกันก่อน อันนี้การเสียบมีคุณพี่บอกว่าไม้มีอาการเน่า คือ ล้มแล้ว <laughs> อันนี้คือผมเสียบ อันนี้เสียบไป3 วัน อันนี้คือหนังยางเริ่มจะเสื่อมสภาพ จะมีไอ้น้ำเยอะๆเห็นไหม อย่างนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาครับผมปล่อยไว้ก่อนเนาะ อันนี้ไม้แค่3 วัน หากไม้เราเสียบได้5 วัน จะไอ้น้ำเยอะมากไป เรากลัวไม้เราเน่า เราแกะหนังยางออกผมแกะหนังยางออกแล้วก็อย่าเพิ่งถอดถุงออก เอาครอบไว้อย่างนี้แหละ หนังยางเราแกะทิ้งไปก่อน แล้วเราดูจนว่าไม้เราติดแล้วเนาะ โอเคไม้ติด ประมาณ7-8 วัน เราค่อยมาถอดถุงออก เราก็จะได้ไม้ประมาณนี้ครับผมนี่ แตกกิ่งมาประมาณนี้ ไม้ในฤดูนี้อาจจะทำติดช้าด้วย จะอากาศเย็นมาติดช้า อันนี้คือไม้ที่ติดมาได้ อันนี้คือไม้เดือนครึ่งเกือบ2 เดือนนะนี่ ประมาณนี้ครับผมนี่ ประมาณนี้ ตอนนี้คือไม้ให้ปุ๋ย <coughs> ไปด้วย แล้วก็หลังจากเสียบติดแล้วเนาะ ประมาณนี้แล้วก็มาฉีดยาให้ดอกกัน อันนี้ผมมาฉีดยาให้ดอก ก็ได้มาประมาณนี้ครับผม จะนานไปเนาะ <laughs> ผมถ่ายยากเนาะ จะดูรู้ไหม จะเห็นไหมเนาะ อาจจะมึงบ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะ มันจะแวบๆไหมแวบๆกล้องผมกับบ่ค่อยดีไหม โทรศัพท์ก็โหลโหลเนาะ <laughs> รถทับยังไม่มีปัญญาซื้อเลย <laughs> ตอนนี้ยังหาเงินอยู่ ต้นนี้เนาะต้นนี้เนาะอันนี้ก็ไม้เต็มกระถางเกตเดียวอันนี้350ก็ อันนี้จริงๆก็เป็นไม้เก่าๆนั่นแหละเป็นไม้อันนี้คือ เห็นไหมนี่ ดอกถ้าออกดอกเต็มต้นนี่สวยอันนี้ดอกตรง <laughs> โอ้ยดอกตรงๆกันมาแบบ จริงๆอะดอกเต็มต้นนะต้นนี้นี่คือดอกจะดกมากๆแต่ว่าอันนี้ผมปล่อยทิ้งเฉยๆเราไปให้ปุ๋ยดูแลอีก ประมาณ2 เดือนไม้ก็ฟื้นแล้วให้ปุ๋ยไปครับผมเนี่ย อันนี้คือสุริยะให้ปุ๋ยไปแล้วก็ฟื้นแล้วก็จะสวย คุณน้องใจดีอยากช่วยหรือว่าคุณพี่ก็ทักเข้ามาครับผม เพชรนาด้วยเนาะ4 ต้น 1,100 บาท เดี๋ยวมาทำงานกัน เดี๋ยวผมวางกล้องแป๊บหนึ่งครับผม มาเสียบต้นนี้กันครับผมเดี๋ยวผมจะใช้กิ่งต้นนี้มาเสียบ นะ ตัดกิ่งตัวนี้ก็ตัดประมาณนี้ครับผมนี่ตัดเพื่อเราจะให้เจ้าเราแตกกิ่งใหม่ด้วย ทำคนเดียวไม่มีใครช่วย เดี๋ยวเอาขาหนีบไว้ก่อน ใช้ขาหนีบใช้อุปกรณ์เสริม เราตัดอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ไม้ที่จะแตกพุ่มให้อีกเป็นสเต็ปหนึ่งเนาะจะทำไม้เราสวยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือการตัดแต่งกิ่งไปด้วย เราได้มาอย่างนี้แล้วครับผมนี่ กิ่งขนาดนี้พอดีครับผมไม่เก๋ไม่อ่อนเกินไปเนาะจะทำให้แตกกิ่งได้ดี จะได้สวยด้วย อันนี้เราก็ ผมจะใช้แค่หนังยางกับ ถุงพลาสติก แต่ก่อนผมจะใช้เทปใสเนาะมาครอบเลย ตัวนั้นจะไม่มีขายแล้วหาชื่อยากมากเลย พอดีตัวนั้นต้อง สั่งซื้อ มันจะมีแค่ขายแค่2 นิ้วเองใช้ไม่ได้ต้องใช้4 นิ้วขึ้นไปครับผม ก็เลยอันนี้คือปาดอันนี้ครับผม แล้วก็แค่ปาดให้แผลตรง มีดต้องคมหน่อยอันนี้มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ง่ายๆครับผม ประมาณนี้กิ่ง ก็ยัดเข้าไปในถุงพลาสติกครับผม แต่ก่อนผมจะใช้ เทปใสนะเทปใสแบบเป็นม้วนใหญ่ๆนั่นแหละเป็น4 นิ้วแต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วหาซื้อยากมากเลย ก็เลยใช้แบบนี้แทน ไม่อยากขายให้ก็ไม่ซื้อหรอก อย่างคุณพี่ว่าเนาะไม่ขายยากจังไม่ขายไม่ซื้อ ไม่ง้อไปซื้อที่อื่นก็ได้ <laughs> ไม่มีขายจริงๆครับผมเนาะ ก็ เราก็ เอาลงประมาณนี้ ก็นั่งยางรัดเลยครับผม ประมาณนี้ อันนี้คือเราทำเสร็จแล้ว ทำแบบนี้เสร็จแล้วเอาไว้ในพวกอันนี้หมายว่า อันนี้เปียกไหมอันนี้เป็นดินเนาะอันนี้เปียกดินน้ำเต็มเลยไม่เปียก เสียบแบบนี้ติดไหมก็ติดแต่ว่าหากเราต้องการแบบติดชัวร์ 100% เราทำใหม่นะคุณลุงเนาะเราอาจจะงดตอก่อนงดน้ำอันนี้ผมไม่ได้งดนะผมทำเลยอย่างนี้ก็ติดเหมือนกันครับผมแต่ว่า ถ้าหากเรายังไม่มั่นใจเราก็แบบงดน้ำก่อน คือความชื้นอย่าทำให้ไม้เน่าครับผมถ้ามีความชื้นแต่อันนี้ผมก็ใช้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็ติดเหมือนกันครับผม ก็ว่าจะทำให้ดูส่วนตัวให้คุณลุงดูก็ยังไม่มีเวลาทำเลย คืออย่างนี้เนาะคุณลุงเนาะเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็เอาไว้ในร่มสัก3 วันครับผม3 วันถึง4 วันก็ได้เนาะ แล้ววันที่5เราก็ไปให้โดนแดดครับผมให้โดนแดดด้วยนะวันที่5ไปให้โดนแดด ถ้าไม้ไม่โดนแดดมันโอกาส จะเน่าก็มีเยอะเนาะแต่ว่าถ้าเราโดนแดดด้วยวันที่4ที่5ไม้เราจะแข็งแรงไวแล้วก็จะติดไวครับผม หากเราไม่โดนแดดไม้เราจะโดนอับชื้นไป จะทำเน่าได้ทำให้เน่าได้นะครับผม ไม้แบบนี้ ที่เสียบติดใหม่ทำไมดูใบเขียวใบสวย เห็นไหมใบจะดูสวยดูเขียวดูสวยอย่างนี้ อันนี้คือไม้ให้ปุ๋ยอันนี้ผมไม้ใน step แรกคือให้ปุ๋ยยูเรียไปเลยครับผมหาขั้นไหนให้ปุ๋ยตัวนี้แล้วไม้ตายมาด่าผมได้เลย อันนี้ทำจริงครับผมใช้จริงคือผมก็ทำไม้ มาหลายต้นเนาะเยอะเยอะมากๆแหละไม่ต้องพูดว่ากี่ต้นได้จะว่าหมูไป ก็ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม้เราไม่มันสวยได้ ไม่ให้ปุ๋ยยังไงก็ไม่สวย ตอนนี้เราก็มาฉีดดอก ถ้าไม่ฉีดก็ดอกเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราต้องการอยากมีดอกไวๆเราก็ฉีดดอกแต่ถ้าเราไม่ให้อะไรเลยก็ติดก็มีดอกเหมือนกันครับผมก็ออกดอกเหมือนกันเช่นกันครับผม แต่ว่าถ้าต้องการให้ไม้สวยบอกเลยว่าให้ไม้นี่ สวยๆอย่างนี้แล้วก็เลี้ยงไปอีกพักหนึ่งเราก็ถอนขายได้อย่างนี้ ถ้าไม่ให้ปุ๋ย หมดสิทธิ์จะสวยได้อันนี้พูดจริงครับผมบอกดีด้วยครับเนาะพูดจริงๆพูดจริงๆแต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวไปนั่งคุยกันก่อนจบรายการครับผม แป๊บนึงครับผมอาบน้ำก่อนเนาะยังไม่ได้อาบน้ำเลย ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม มารอบตอนสุดท้ายเนาะ ก่อนจะจบครับผมก่อนจะจบรายการเนาะครับผมก็มาพอกันอีกตอนสุดท้ายครับผมตอนสุดท้ายเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณไปทางคุณพี่ที่อยู่ทางเชียงใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็คุณพี่อยู่ที่นนทบุรีแล้วก็คุณพี่ที่อยู่จังหวัดตรังด้วยนะครับผม แล้วก็น้องๆที่อยู่กรุงเทพมหานครด้วยคุณป้าที่กรุงเทพมหานครด้วยครับผม และที่คุณป้าที่สระบุรีด้วยพี่หนองคายด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ มีชมเพชรบ้านนาแล้วก็ มีต้นฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์ต้นหนึ่งจะเป็น ไอ้นั่นแหละต้นนั่นแหละ <laughs> จำหน่ายด้วยลืมไปแล้ว <laughs> วันนี้ก็อากาศดีของอากาศดีนะวันที่27อากาศดีมองซ้ายมองขวามองซ้ายก็ไม่ร้อนก็ไม่ร้อนนะบ่ฮ้อนก็บ่ฮ้อนนะ ก็บ่ฮ้อนบ่หนาวก็บ่อากาศกำลังดีเลยครับผมกำลังดีเลยเนาะ ก็ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณที่ทักทายกันมาขอบคุณที่ติชมเข้ามาในช่องในรายการ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ ไปตอบคอมเมนต์เลยครับผมบอกในช่องเนาะ ก็จะเมื่อคืนกับ รับเลยครับ รับเลยเนาะเมื่อคืนเนาะรับ เหนื่อยครับเหนื่อยหลายมื้อเนาะเหตุงานเหนื่อยหลายมื้อก็รับมื้อนี้ก็เพื่อรับไปตอนเที่ยงครับผม ก็เพื่อรับไปตอนเที่ยงน้ำเนาะก็เลยบ่ได้ รับสายนำ <laughs> มีสายโทรเข้ามาเนาะก็ไม่รู้เป็นสายของท่านไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่รับเนาะ ก็ขอโทษคุณป้าคุณลุงคุณน้าด้วย แล้วก็ อะไรอีก <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชม ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมเพื่อเราจะได้ดูคลิปใหม่ๆทุกวันเนาะ บางครั้งผมก็จะโผล่ไปใน Facebook บ้าง <laughs> บางครั้งก็จะโผล่ไปในเฟซบ้างเนาะแต่ว่าไม่ค่อยได้ตอบหรอก <laughs> ไปเฉยแค่อยากออกไปเฉยไม่ค่อยได้ตอบ ก็ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ยังไม่ได้ติดค้างคุณยายอยู่เนาะยังไม่ทำคลิปการใช้ยาให้คุณยายดูเลย เดี๋ยวขอวันจันทร์เนาะคุณยายเนาะหากคุณยายยังดูผมอยู่ เดี๋ยวแก ส่งคลิปวิดีโอส่วนตัวในการทำในการใช้ยาเกี่ยวกับชวนชม ให้คุณยายได้ดูด้วยนะครับผม พวกนี้จะส่งให้นะครับคุณยายเนาะทุกท่านด้วย คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ขอ <laughs> ขอบคุณมากมากครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคุณลุงที่ส่งวิดีโอให้ขอบคุณคุณป้าด้วยคุณพี่ด้วย ที่ส่งเพลงเพราะๆให้ฟังตอนดึกๆครับผมขอบคุณที่สุดนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ